ตอนนี้เราอยู่บนรถเที่ยวรอบเมือง
ตรงนี้เรียกว่า Downing Street
Downing Street โอเค
Downing
ดูนะคะ ดู เยอะมาก
อันนี้กำลังพูดถึงไอ้นี่ Brexit
อ๋อกำลังเรื่อง Brexit โพดู
Brexit เลยนะผม
อืม
Brexit
ดูนะคะ ดูโหบรรยากาศ นี่นี่นี่วัดวัด
โบสถ์
เออ สวยมาก
อาทิตย์
อืม
เนเดีย
ไอ้ปีชวานี่ไอ้ปีสก๊อตเนี่ยตีกันรอบแล้วนี่ปีสก๊อตตีกันรอบ
ดูดูผู้ร่วมเดินทางนะคะ ดูนะคะ นั่งอยู่ท้ายคนเดียวเลยค่ะ วี ไอ พี ดูนะคะนั่นด้านหลังสูงๆนั่นคือนาฬิกานะคะ สัญลักษณ์ อืมโอเค
บิ๊กเบน
ตอนนี้ฝนก็เริ่มฝนก็กำลังเริ่มจะมาแหม
กำลังก็ ต้องรีบกลับ
รถ เราต้องรีบกลับ
อุ้ยเนี่ยก้อนใหญ่มากเลยอะ
ดูดูวัด ตอนนี้เห็น คุณยายติ๋มนั่งข้างหน้า ดูดูอันนี้นะคะเนี่ยเห็นไหมยิ่งยิ่งบ่าย ยิ่งมีคนออกมาเยอะ เพราะตอนนี้อากาศสององศา เย็นมาก
ชิงช้าเห็นขึ้นดูชิงช้าสวรรค์
อันนี้เราหมุนรอบตัว
ลิงคอนลิงคอน เขาเรียกอะไรลิงคอนนะ
อืม
อ่ะนะครับ
อนุสาวอนุสาวรีย์อับบารังอับบาลิงคอนอับบาฮันลิงคอน
อับเออ อับอับบราฮัมลินคอล์นอืม ค่ารถเท่าไหร่นะคะ ยี่สิบเจ็ด
เก้า
ยี่สิบเจ็ดพาว
ยี่สิบเจ็ดเหรียญ
ดูนะคะ
ยี่สิบเจ็ดหรือเจ็ดหรือยี่สิบเก้าวะ ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด คิดเป็นเงินไทยก็คูณด้วย สี่สิบเอ็ด บาทบ้านเรา นี่นี่ดูนะคะ บรรยากาศ อย่างนี้ถึงจะได้ได้บรรยากาศ ถ้าเดินจะไม่เห็นอะไรเลย
เพราะเมื่อย
ไม่เดินไม่
ถ้าเดินก็คนแก่สวอย่างเราก็เมื่อย ถ้าแบบนี้เราจะเห็นบรรยากาศภาพที่มันเห็นผู้คนมากมาย บริการรถเที่ยวรอบเมืองอย่างนี้มีหลายหลายบริษัท อันนี้ของเราเป็นรูปสีน้ำเงิน มีสีน้ำเงิน มีสีฟ้า
แดง
มีสีแดง อันนี้ Department of Digital Cultural Media and Sport ตอนนี้ฝนก็ตั้งเขามาแล้ว อยากให้เห็นข้างหน้าคนนะคะ คนเดินกัน โอ้โห มืดฟ้าเลย แล้วที่นี่ก็มี มีเด็ก วันนี้มีเด็กมาทัศนศึกษาเยอะแยะเลย
ร้อนนะ
นี่คือลอนดอน นี่คือลอนดอน